เฉินตี้หลงแม่ทัพผู้ฝ่าป้อมพายุ ในยุคสมัยแห่งความขัดแย้ง เฉินตี้หลงแม่ทัพผู้กล้าหาญแห่งราชวงศ์ซ่ง ต้องเผชิญหน้ากับพายุแห่งสงครามและการทรยศ เขาจะนับฝ่าฟันอุปสรรคและปกป้องแผ่นดินได้อย่างไร บทที่หนึ่งเงาแห่งสงคราม บทที่หนึ่งเงาแห่งสงคราม เสียงแตรยาวก้องกังวานไปทั่วค่ายทหาร ปลุกเร้าเหล่าทหารหาญให้ตื่นจากนิทรารมณ์ยามเช้าตรู่ แสงตะวันแรกแยงลอดผ่านม่านหมอกบางเบา สาดส่องลงบนผืนธงรบที่ปลิวสะบัดแรงลม เฉินตี้หลงแม่ทัพหนุ่มผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือ เดินตรวจตรากองทัพด้วยสีหน้าเคร่งขรึมร่างกายสูงสง่าในชุดเกราะหนังขัดมัน สะท้อนแสงอร่ามจับตา ดวงตาคมกริบราวเหยี่ยว สอดส่ายมองสำรวจความพร้อมของทหารแต่ละนาย เขากวาดสายตามองไปยังทหารที่ยืนเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ มือขวาถือกระบี่คู่กายแน่น ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายใบหน้าหล่อเหลาคมคายนั้น เต็มไปด้วยร่องรอยแห่งประสบการณ์ ผ่านสมรภูรบมานับครั้งไม่ถ้วนชื่อเสียงของเฉินตี้หลงเป็นที่กล่าวขานไปทั่วแผ่นดินใครๆ ต่างก็รู้ดีว่าเขาคือแม่ทัพผู้ฝ่าป้อมพายุ ผู้ไม่เคยพ่ายแพ้แก่ศัตรูหน้าไหน ทหารเฉินตี้หลงตะโกนเสียงดัง ก้องกังวานไปทั่วทั้งค่าย พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าภารกิจของเราคืออะไรปกป้องชายแดน ทหารกองตะโกนตอบกลับมาอย่างพร้อมเพรียง เสียงดังสนั่นหวั่นไหวถูกต้อง ชนเผ่าทางเหนือเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว พวกมันต้องการที่จะรุกรานแผ่นดินของเรา พวกเราจะยอมให้พวกมันทำเช่นนั้นหรือไม่เสียงตอบกลับมาดังกว่าเดิมดีมาก จงจำไว้ว่าพวกเราคือผู้พิทักษ์แผ่นดิน จงพร้อมที่จะสละชีพเพื่อปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของเรา เฉินตี้หลงกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทรงพลังหลังจากตรวจตรากองทัพเสร็จสิ้น เฉินตี้หลงก็เดินทางไปยังกระโจมบัญชาการที่นั่นเขาได้พบกับเหล่าขุนพลนายกกอง กำลังรอคอยการถึงเขาอยู่แล้ว ทุกคนต่างนั่งประจำที่สีหน้าเคร่งเครียด บรรยากาศภายในกระโจมเต็มไปด้วยความตึงเครียด ท่านแม่ทัพขุนพลอาวุโสท่านหนึ่งเอ่ยขึ้นข่าวกรองล่าสุดรายงานว่า ชนเผ่าทางเหนือได้รวมตัวกันเป็นกองทัพใหญ่ และกำลังมุ่งหน้ามาทางชายแดนของเรา คาดว่าจะมาถึงภายใน3 วัน เฉินตี้หลงพยักหน้า ข้าทราบแล้ว เขากล่าว พวกเราต้องเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีของพวกมัน เราจะทำอย่างไรดีท่านแม่ทัพ ขุนพลอีกคนถามขึ้น กำลังพลของเราน้อยกว่าพวกมันมากข้ามีแผน เฉินตี้หลงตอบด้วยน้ำเสียงมั่นใจ พวกเราจะใช้ภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ เขาชี้ไปยังแผนที่บนโต๊ะ บริเวณชายแดนของเรามีช่องเขามากมาย พวกเราจะซุ่มโจมตีพวกมันตามช่องเขาเหล่านั้น แต่ท่านแม่ทัพ ขุนพลออาวุโสแย้ง วิธีนั้นอาจจะเสี่ยงเกินไป หากพวกมันรู้ตัว พวกเราอาจจะถูกล้อมข้ารู้ เฉินตี้หลงตอบ แต่ไม่มีทางเลือกอื่น พวกเราต้องเสี่ยง หากพวกเราไม่ทำอะไรเลย พวกมันก็จะบุกเข้ามาในแผ่นดินของเราได้อย่างง่ายดาย การประชุมดำเนินต่อไปอย่างเคร่งเครียด เหล่าขุนพลนายกองต่างแสดงความคิดเห็น และเสนอแนะแนวทางต่างๆ เฉินตี้หลงรับฟังอย่างตั้งใจ ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกแผนการที่เหมาะสมที่สุด ในขณะเดียวกันภายในกระโจมลับแห่งหนึ่ง ขุนนางโทยสกำลังส่งข่าวให้แก่ชนเผ่าทางเหนือ เขาลอบรายงานความเคลื่อนไหวของกองทัพเฉินตี้หลง โดยหวังว่าจะได้รับผลตอบแทนอย่างงามจากศัตรูท่านแม่ทัพวางแผนที่จะซุ่มโจมตีพวกท่านตามช่องเขา ขุนนางโทยสกระซิบ พวกท่านต้องระวังตัวให้ดี แม่ทัพศัตรูหัวเราะเสียงดัง เฉินตี้หลงคิดว่าแผนการของเขาจะสำเร็จงั้น หรือช่างโง่เขลาเสียจริง เขากล่าวข้าจะทำให้เขารู้ว่า การต่อกรกับข้าเป็นอย่างไร บทที่สองป้อมปราการแห่งความหวัง บทที่สองป้อมปราการแห่งความหวัง เฉินตี้หลงควบม้าศึกคู่ใจฝ่าลมหนาวเหน็บ แสงตะวันยามเช้าสาดส่องเป็นประกายบนเกราะเหล็กของเขา การเดินทางอันยาวนานจากเมืองหลวงมายังป้อมปราการชายแดน ทำให้เขาตระหนักถึงความห่างไกลและความยากลำบากที่ทหารหาญเหล่านี้ต้องเผชิญ เส้นทางที่ขรุขระและทุรกันดารเป็นบทพิสูจน์ความอดทนของคนและม้า เฉินตี้หลงรำลึกถึงคำสั่งของจักรพรรดิให้มาตรวจสอบสภาพความเป็นอยู่ของทหารและเสริมสร้างขวัญกำลังใจ เมื่อมาถึงหน้าป้อมปราการภาพที่เห็นทำให้เฉินตี้หลงขมวดคิ้ว ป้อมปราการที่เคยยิ่งใหญ่บัดนี้ทรุดโทรม กำแพงมีรอยร้าวจากการปะทะกองทหารที่ยืนรักษาการมีจำนวนน้อยนิดและดูอ่อนล้า ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความกังวลและความสิ้นหวัง เฉินตี้หลงสั่งให้ทหารนำสารตราเข้าแสดงต่อผู้บัญชาการป้อมปราการ ก่อนจะนำกำลังพลเข้าไปภายใน ภายในป้อมปราการยิ่งทรุดโทรมกว่าภายนอก อาคารหลายแห่งพังทลายโรงครัวว่างเปล่า คลังเสบียงแทบไม่มีอะไรเหลืออยู่ทหารหลายนายผอมโซ และบาดเจ็บจากการฝึกและการลาดตระเวน เฉินตี้หลงรู้สึกโกรธเคืองที่เห็นสภาพเช่นนี้ เขารู้ดีว่าป้อมปราการแห่งนี้มีความสำคัญต่อการป้องกันการรุกรานของศัตรู การปล่อยปละละเลยเช่นนี้ถือเป็นการทรยศต่อแผ่นดิน เฉินตี้หลงเรียกประชุมนายทหารทั้งหมด เพื่อสอบถามถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เขาพบว่าเสบียงอาหารและยุทธภัณฑ์ถูกตัดทอนอย่างต่อเนื่อง การสนับสนุนจากเมืองหลวงมาถึงน้อยมากหรือบางครั้งก็ไม่มาถึงเลย นายทหารหลายคนกล่าวโทษขุนนางทยศที่คอยบ่อนทำลายและกอบโกยผลประโยชน์ เฉินตี้หลงรับฟังทุกอย่างด้วยความตั้งใจ เขาตัดสินใจว่าจะต้องแก้ไขสถานการณ์นี้ให้เร็วที่สุด เพื่อฟื้นฟูขวัญกำลังใจของทหารและเตรียมพร้อมรับมือกับการโจมตีของศัตรูที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ เฉินตี้หลงสั่งให้ทหารของเขาสำรวจป้อมปราการอย่างละเอียดเพื่อประเมินความเสียหายและจัดทำรายงานสถานการณ์ เขาเดินสำรวจไปทั่วป้อมปราการพบว่าทหารหลายนายกำลังฝึกซ้อมอย่างหนัก แม้จะมีสภาพร่างกายที่อ่อนแอ เฉินตี้หลงเข้าไปให้กำลังใจพวกเขา บอกพวกเขาว่าเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือพวกเขาและป้อมปราการแห่งนี้ในระหว่างการสำรวจ เฉินตี้หลงได้พบกับแม่ทัพเฒ่าผู้บัญชาการป้อมปราการ แม่ทัพเฒ่ามีสีหน้าเหนื่อยล้าและสิ้นหวัง เขากล่าวว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ เฉินตี้หลงรับฟังด้วยความเคารพ เขาเข้าใจถึงความยากลำบาก ที่แม่ทัพเฒ่าต้องเผชิญ ท่านแม่ทัพไม่ต้องกังวล เฉินตี้หลงกล่าว ข้ามาที่นี่เพื่อแก้ไขสถานการณ์ ข้าจะนำเสบียงและยุทธภัณฑ์มาให้ท่าน ข้าจะจัดการกับขุนนางทรยศที่คอยบ่อนทำลาย และข้าจะช่วยท่านปกป้องป้อมปราการแห่งนี้ แม่ทัพเฒ่ามองเฉินตี้หลงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง เขาเห็นประกายแห่งความมุ่งมั่นในแววตาของเฉินตี้หลง เขารู้สึกว่าป้อมปราการแห่งความหวังแห่งนี้อาจจะได้รับการกอบกู้ในคืนนั้น เฉินตี้หลงเรียกประชุมนายทหารทั้งหมดอีกครั้ง เขาประกาศแผนการของเขาในการฟื้นฟูป้อมปราการ เขาจะส่งคนกลับรายงานสถานการณ์ที่เมืองหลวงและขอความช่วยเหลือ เขาจะจัดหาเสบียงอาหารและยุทธภัณฑ์จากแหล่งอื่น และเขาจะฝึกฝนทหารให้แข็งแกร่งขึ้น ทหารทุกคนต่างให้การสนับสนุนเฉินตี้หลงอย่างเต็มที่ พวกเขาเชื่อมั่นในความสามารถและความมุ่งมั่นของเขา พวกเขารู้สึกว่าความหวังได้กลับคืนมาอีกครั้ง ป้อมปราการที่เคยสิ้นหวังบัดนี้เต็มไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อปกป้องแผ่นดิน บทที่3แผนการลับ บทที่3แผนการลับในกระโจมบัญชาการขนาดใหญ่ แสงจากตะเกียงน้ำมันส่องสว่างใบหน้าคมเข้มของเฉินตี้หลง แม่ทัพผู้ฝ่าป้อมพายุ ดวงตาของเขาทอประกายแห่งความมุ่งมั่นและปัญญา เขาใช้ปลายนิ้วลากไปบนแผนที่ภูมิประเทศที่กางอยู่บนโต๊ะเบื้องหน้า แผนที่นั้นแสดงรายละเอียดของหุบเขามังกร สถานที่ที่กองทัพศัตรูคาดว่าจะบุกเข้ามา เฉินตี้หลงรู้ดีว่าการเผชิญหน้าโดยตรงกับศัตรูที่มีกำลังพลเหนือกว่านั้น ไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาด เขาจึงต้องใช้สติปัญญาและภูมิประเทศให้เป็นประโยชน์ท่านแม่ทัพ เสียงทุ้มต่ำของรองแม่ทัพดังขึ้น ข้าเกรงว่าข้าศึกจะมาถึงในอีกไม่ช้า กองทัพของพวกเขามีจำนวนมากกว่าเราถึง2 เท่า หากเราปะทะกันซึ่งหน้า เกรงว่าจะเสียเปรียบ เฉินตี้หลงพยักหน้าข้ารู้ดี แต่เราจะไม่เผชิญหน้ากับพวกเขาโดยตรง เราจะใช้หุบเขามังกรให้เป็นประโยชน์ เขาชี้ไปที่ส่วนที่แคบที่สุดของหุบเขา ที่นี่คือจุดอ่อนของพวกเขา เราจะวางกับดักซุ่มโจมตีที่นี่ และใช้หินผาเป็นที่กำบัง แต่ท่านแม่ทัพรองแม่ทัพยังคงกังวล หากขุนนางทรยศส่งข่าวให้พวกมันล่วงหน้า แผนการของเราก็จะล้มเหลว เฉินตี้หลงยิ้มอย่างเย็นชาไม่ต้องห่วง ข้าได้เตรียมการรับมือกับพวกทยศไว้แล้ว เขาหันไปสั่งทหารคนสนิท จงจับดูพวกขุนนางที่น่าสงสัย และรายงานความเคลื่อนไหวให้ข้าทราบทุกฝีก้าว เฉินตี้หลงวางแผนอย่างละเอียด เขาแบ่งกองทัพออกเป็น3ส่วน ส่วนแรกจะซุ่มโจมตีที่ปากทางเข้าหุบเขา ส่วนที่สองจะประจำการอยู่บนหน้าผา เพื่อทิ้งหินใส่ข้าศึก และส่วนที่สามจะเป็นกองหนุนที่คอยสนับสนุนเมื่อจำเป็น เขามั่นใจว่าแผนการนี้จะทำให้ศัตรูต้องพบกับความพ่ายแพ้อย่างแน่นอน รุ่งเช้าวันต่อมา แสงแรกของวันสาดส่องลงบนหุบเขามังกร เฉินตี้หลงยืนอยู่บนยอดเขา มองลงไปยังกองทัพของเขาที่กำลังฝึกฝนอย่างเข้มงวด เขาได้สั่งให้ทหารจำลองสถานการณ์รบในหุบเขา เพื่อให้ทุกคนคุ้นเคยกับแผนการและภูมิประเทศ เขาต้องการให้ทหารทุกคนมีความพร้อมทางกายและจิตใจ ก่อนที่จะเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งจงจำไว้เฉินตี้หลงตะโกนเสียงดัง ความสำเร็จของเราขึ้นอยู่กับความสามัคคีและความกล้าหาญจงเชื่อมั่นในแผนการและจงเชื่อมั่นในตัวข้า ทหารทุกคนขานรับ พร้อมเพรียงเสียงของพวกเขาดังไปทั่วหุบเขา พวกเขาพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อเฉินตี้หลง และเพื่อปกป้องแผ่นดินของพวกเขาในขณะเดียวกันกองทัพศัตรูก็กำลังเคลื่อนพลเข้ามาใกล้หุบเขามังกร แม่ทัพศัตรูเป็นชายร่างใหญ่กำยำ ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผล เป็นเขาเป็นที่รู้จักในนามจอมทมิฬ เพราะความโหดเหี้ยมและไร้ความปราณีของเขาข้าได้ข่าวว่าเฉินตี้หลงกำลังซุ่มโจมตีเราอยู่ในหุบเขามังกร จอมทมิกล่าวกับลูกน้อง ท่านแม่ทัพลูกน้องคนหนึ่ง ตอบข้าว่าเราควรเลี่ยงหุบเขามังกรไปก่อนจะดีกว่า จอมทมิหัวเราะเสียงดัง เจ้าคิดว่าข้าจะกลัวเฉินตี้หลงหรือข้าจะบดขยี้มันให้แหลกคามือ จอมทมิสั่งให้กองทัพบุกเข้าหุบเขามังกร โดยไม่รู้ว่าตนเองกำลังเดินเข้าสู่กับดักที่เฉินตี้หลงวางไว้ กองทัพของเขาค่อยเคลื่อนพลเข้าไปในหุบเขาที่แคบลงเรื่อยๆ โดยไม่ทันระวังตัว บทที่ 4 พายุโหมกระหน่ำ บทที่ 4 พายุโหมกระหน่ำ เฉินตี้หลงยืนตระหง่านบนหลังม้าศึก มองไปยังทุ่งราบเบื้องหน้า พลันเสียงแตรศึกก็ดังกระหึ่มก้องกังวาน กองทัพศัตรูราวกับคลื่นยักษ์โถมกระหน่ำเข้ามา การทยศของขุนนางชั่วทำให้ป้อมปราการพังทลาย เปิดทางให้ศัตรูบุกทะลวงเข้ามาถึงใจกลางแผ่นดินได้โดยง่ายดาย เฉินตี้หลงกัดฟันกรอด ความโกรธแค้นแล่นริ้วไปทั่วร่าง แต่เขารู้ดีว่าไม่มีเวลาให้คร่ำครวญถึงความผิดพลาด สิ่งที่ต้องทำคือหยุดยั้งกองทัพศัตรูให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามทหารหาญทั้งหลาย เฉินตี้หลงตวาดเสียงก้องศัตรูหมายจะยึดครองแผ่นดินของเราทำลายบ้านเกิดเมืองนอนของเรา พวกเราจะยอมให้มันเป็นเช่นนั้นหรือเสียงคำรามตอบรับดังกึกก้องจะเหล่าทหารหาญที่พร้อมพลีชีพเพื่อชาติ ไม่ดีเฉินตี้หลงยกกระบี่ขึ้นสูงวันนี้พวกเราจะใช้เลือดเนื้อและชีวิต เป็นกำแพงขวางกั้นศัตรู พวกเราจะสู้จนหยาดเลือดสุดท้ายบุกกองทัพของเฉินตี้หลงพุ่งเข้าปะกับกองทัพศัตรูอย่างดุเดือด เสียงดาบปะทะกันเสียงร้องโหนดังระงมไปทั่วทุ่งราบ เฉินตี้หลงนำทัพหน้าด้วยตนเอง กระบี่ในมือฟาดฟันศัตรูอย่างไม่ยั้งมือทุกย่างก้าวที่เขาก้าวไปเต็มไปด้วยซากและกองเลือด เขาคือพายุที่โหมกระหน่ำเข้าใส่ศัตรูอย่างไม่ปราณี การปะทะกันเป็นไปอย่างดุเดือดกองทัพศัตรูมีจำนวนมากกว่า แต่กองทัพของเฉินตี้หลงก็ไม่ย่อท้อ พวกเขาต่อสู้อย่างสุดกำลังด้วยความกล้าหาญและเสียสละ เฉินตี้หลงบัญชาการรบอย่างเด็ดเดี่ยว เขาเคลื่อนทัพไปมาอย่างรวดเร็ว คอยบัญชาการและให้กำลังใจทหารของตนเอง ธนูเตรียมพร้อมยิง เฉินตี้หลงสั่งการกองธนูจำนวนมากถูกปล่อยออกไปพุ่งเข้าใส่กองทัพศัตรูอย่างแม่นยำ ศัตรูล้มตายเป็นจำนวนมาก ทหารราบบุกอย่าให้พวกมันเข้ามาใกล้เฉินตี้หลงตะโกนสั่ง ทหารราบของเขาก็พุ่งเข้าประกับทหารราบของศัตรู การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือด ทั้งสองฝ่ายต่างก็พยายามที่จะผลักดันอีกฝ่ายให้ถอยร่น เฉินตี้หลงสังเกตเห็นแม่ทัพศัตรูขี่ม้าเข้ามาใกล้ เขาคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวและควบม้าเข้าใส่ แม่ทัพศัตรูเป็นชายร่างใหญ่กำยำสวมชุดเกราะสีดำสนิท เขายกดาบขึ้นและเข้าปะทะกับเฉินตี้หลง ทั้งสองปะทะกันอย่างรุนแรง ดาบพวกเขาปะเขากันจนเกิดประกายไฟ เฉินตี้หลงรวดเร็วกว่า และแม่นยำกว่า เขาฟาดฟันดาบเข้าใส่แม่ทัพศัตรูอย่างไม่ยั้งแม่ทัพศัตรูพยายามป้องกัน แต่ก็ไม่อาจต้านทานความรวดเร็วและความแข็งแกร่งของเฉินตี้หลงได้ในที่สุด ดาบของเฉินตี้หลงก็ฟาดฟันเข้าที่เกราะของแม่ทัพศัตรู เกราะแตกออกเป็นเสี่ยงๆและดาบก็แทงทะลุร่างของแม่ทัพศัตรูแม่ทัพศัตรูตัวลงจากหลังม้า เฉินตี้หลงมองลงไปยังร่างที่ไร้วิญญาณนั้นด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย เขาไม่ได้รู้สึกยินดีที่ได้ฆ่าคน แต่เขารู้ว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องทำเพื่อปกป้องแผ่นดินของเขา การตายของแม่ทัพศัตรูทำให้กองทัพศัตรูเสียขวัญกำลังใจ กองทัพของเฉินตี้หลงได้เปรียบ และเริ่มผลักดันกองทัพศัตรูให้ถอยร่นในที่สุด กองทัพศัตรูก็แตกพ่ายและล่าถอยออกไป เฉินตี้หลงมองไปยังทุ่งราบที่เต็มไปด้วยซากศพและความเสียหาย เขารู้ว่าสงครามยังไม่จบสิ้น แต่เขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แม้จะต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่เพียงใด เขาก็จะไม่มีวันยอมแพ้ บทที่ 5 แสงแห่งชัยชนะ เสียงแตรแห่งชัยชนะดังก้องกังวานไปทั่วสมรภูมิรบ แสงสุดท้ายของวันสาดส่องลงมาต้องร่างของเฉินตี้หลง แม่ทัพหนุ่มฝ่าป้อมพายุดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยความยินดีและความเหนื่อยล้า เขายืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางกองทหารที่กำลังโห่ร้องแสดงความยินดี เหล่าทหารกล้าต่างชื่นชมในความกล้าหาญและสติปัญญาของแม่ทัพ เฉินตี้หลงใช้กลยุทธ์อันชาญฉลาดในการล่อลวงกองทัพศัตรูให้ติดกับดักที่วางไว้ ทำให้ศัตรูเสียเปรียบและพ่ายแพ้ไปในที่สุด ก่อนหน้านี้สถานการณ์ดูเหมือนจะสิ้นหวัง ป้อมพายุของศัตรูแข็งเกินกว่าจะบุกทะลวงได้ง่ายๆ แต่เฉินตี้หลงไม่ยอมแพ้ เขาใช้เวลาหลายวันในการศึกษาภูมิประเทศและวางแผนอย่างรอบคอบ เขาพบจุดอ่อนของป้อมปราการและใช้ประโยชน์จากจุดนั้นในการโจมตีอย่างแม่นยำนอกจากนี้ เขายังใช้ข่าวลือและข้อมูลเท็จในการหลอกล่อศัตรู ทำให้แม่ทัพศัตรูตัดสินใจผิดพลาดและนำไปสู่ความพ่ายแพ้ แม่ทัพศัตรูผู้พ่ายแพ้ยืนอยู่บนเนินเขา มองดูกองทัพของตนเองล่าถอยอย่างสิ้นหวัง เขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดตนเองจึงพ่ายแพ้ต่อแม่ทัพหนุ่มที่อายุน้อยกว่า เขาเคยประเมินเฉินตี้หลงต่ำเกินไป และนั่นคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา เฉินตี้หลงไม่เพียงแต่เป็นนักรบที่เก่งกาจเท่านั้น แต่ยังเป็นนักวางแผนที่เฉลียวฉลาดอีกด้วยความสามารถของเขานั้นเหนือกว่าที่ใครๆคาดคิด ในขณะที่กองทัพกำลังเฉลิมฉลองชัยชนะ เฉินตี้หลงกลับรู้สึกกังวลใจ เขารู้ว่าชัยชนะครั้งนี้เป็นเพียงก้าวแรกในการต่อสู้ครั้งใหญ่ เขายังคงต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และยังมีขุนนางทรยศที่คอยจ้องจะทำลายเขาอยู่เบื้องหลัง เขาต้องเตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์และปกป้องแผ่นดินของเขาให้ปลอดภัย ค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองเริ่มต้นขึ้นกองทหารก่อไฟขนาดใหญ่ และเต้นรำร้องเพลงอย่างสนุกสนาน เสียงหัวเราะและเสียงดนตรีดังก้องไปทั่วทั้งค่าย เฉินตี้หลงนั่งอยู่ข้างกองไฟ มองดูทหารของเขาด้วยความภาคภูมิใจ เขารู้ว่าชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มาจากเขาคนเดียว แต่มาจากความกล้าหาญและความเสียสละของทหารทุกคนทันใดนั้น องครักษ์คนสนิทของเฉินตี้หลงก็เดินเข้ามาหาเขา และกระซิบกระซาบบางอย่าง เฉินตี้หลงขมวดคิ้วเล็กน้อยเมื่อได้ยินข่าว เขารู้ว่าชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดี ขุนนางทรยศที่คอยหนุนหลังศัตรูยังคงมีอิทธิพลอยู่ในราชสำนัก และพวกเขาจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อทำลายเขา เฉินตี้หลงตัดสินใจที่จะไม่ปล่อยให้ขุนนางทรยศเหล่านั้นทำลายความสำเร็จของเขา เขาเรียกประชุมขุนพลคนสนิทและวางแผนเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้น เขาต้องระมัดระวังและเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งใหม่ การต่อสู้ครั้งนี้อาจจะยากลำบากกว่าการต่อสู้ในสนามรบเสียอีก เพราะศัตรูของเขาซ่อนตัวอยู่ในเงามืดและใช้เล่ห์เหลี่ยมในการทำลายเขา ในขณะที่ทุกคนกำลังเฉลิมฉลองชัยชนะ เฉินตี้หลงกลับรู้สึกถึงความเงียบสงบก่อนพายุ เขารู้ว่าความสงบสุขนี้เป็นเพียงชั่วคราว และการต่อสู้ครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในไม่ช้า เขาต้องเตรียมตัวให้พร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจ เพื่อเผชิญหน้ากับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า เขาคือความหวังเดียวของแผ่นดิน และเขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายความหวังนั้น บทที่ 6 การทรยศหักหลัง สงครามยุติลงด้วยชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของแคว้นฉิน เฉินตี้หลง แม่ทัพผู้กล้าหาญ ผู้ฝ่าป้อมพายุอันแข็งแกร่งจนได้รับชัยชนะ ถูกยกย่องสรรเสริญไปทั่วหล้า ประชาชนต่างแซ่ซ้องสรรเสริญในความสามารถและความเสียสละของเขา แต่ความรุ่งโรจน์นั้นกลับอยู่ได้ไม่นาน ความอิจฉาริษยาของผู้ที่อยู่เบื้องหลังบัลลังก์เริ่มกัดกินหัวใจ เมื่ออำนาจของเฉินตี้หลงเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เหล่าขุนนางช้อโฉดที่เคยได้รับผลประโยชน์จากสงคราม เริ่มหวาดกลัวว่าบารมีของเขาจะคุกคามผลประโยชน์ของตนเอง พวกเขาเริ่มวางแผนร้ายเพื่อกำจัดเฉินตี้หลงให้พ้นทางวันหนึ่ง ขณะที่เฉินตี้หลงกำพักผ่อนอยู่ในค่ายทหารของตนเอง ทหารจำนวนมากก็บุกเข้ามาจับกุมเขา พวกเขาอ้างสั่งจากฮ่องเต้ โดยกล่าวหาว่าเฉินตี้หลงเป็นกบฏคิดโค่นล้มราชบัลลังก์ เฉินตี้หลงตกตะลึง เขาไม่เคยคิดร้ายต่อแผ่นดิน ไม่เคยมีความปรารถนาในอำนาจ แต่กลับถูกใส่ร้ายป้ายสีอย่างไม่เป็นธรรม เขาพยายามต่อต้าน แต่ด้วยจำนวนทหารที่มากกว่า เขาจึงถูกจับกุมตัวไปอย่างง่ายดาย ข่าวการจับกุมเฉินตี้หลงแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว สร้างความตกตะลึง และความไม่พอใจให้กับประชาชนจำนวนมาก พวกเขาไม่เชื่อว่าเฉินตี้หลงจะทรยศชาติบ้านเมือง เพราะเขาคือวีรบุรุษที่นำชัยชนะมาสู่แคว้นฉิน เหล่าขุนนางทรยศที่อยู่เบื้องแผนการร้ายต่างยินดีปรีดาที่กำจัดเสี้ยนหนามไปได้หนึ่งคน พวกเขาหวังว่าการกำจัดเฉินตี้หลง จะทำให้พวกตนสามารถกลับมาแสวงหาผลประโยชน์จากความทุกข์ยากของประชาชนได้อีกครั้ง แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่า การกระทำของพวกตนกำลังนำพาแคว้นฉินไปสู่ความวุ่นวายและความหายนะ เฉินตี้หลงถูกนำตัวไปไต่สวนต่อหน้าบัลลังก์ฮ่องเต้ผู้ซึ่งเคยให้ความไว้วางใจในตัวเขา บัดนี้กลับมองเขาด้วยสายตาเย็นชาการไต่สวนดำเนินไปอย่างไม่เป็นธรรม พยานหลักฐานที่นำมาแสดง ล้วนเป็นพยานเท็จที่ถูกจัดฉากขึ้นมาอย่างดี เหล่าขุนนางทยศต่างผลัดกันกล่าวหาเฉินตี้หลงด้วยข้อหาต่างนานา โดยไม่มีใครกล้าออกมาปกป้องเขา แม้แต่ทหารที่เคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่มาด้วยกัน ต่างก็เงียบกริบด้วยความหวาดกลัวอำนาจ เฉินตี้หลงพยายามอธิบายความบริสุทธิ์ของตนเอง แต่ไม่มีใครฟังเขาถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง และถูกตัดสินประหารชีวิต โทษทัณฑ์อันแสนสาหัสสำหรับวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ การตัดสินครั้งนี้สร้างความโกรธแค้นให้กับประชาชนเป็นอย่างมาก พวกเขาเริ่มรวมตัวกันประท้วงเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเฉินตี้หลง แต่การประท้วงเหล่านั้นถูกปราบปรามอย่างรุนแรง โดยทหารที่ได้รับคำสั่งจากขุนนางทรยศ ในขณะที่เฉินตี้หลงกำลังถูกคุมตัวไปยังลานประหาร เขามองไปยังฝูงชนที่กำลังร่ำไห้ด้วยความเสียใจ เขาเข้าใจดีว่าความยุติธรรมนั้นหายากเพียงใดในโลกนี้ เขาไม่เสียใจที่ต้องตาย แต่เสียใจที่แคว้นฉินต้องตกอยู่ภายใต้อำนาจของคนชั่ว เขาภาวนาขอให้มีใครสักคนปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อกอบกู้แผ่นดิน และนำพาความสงบสุขกลับคืนมา